สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เกศเอียงเหมือนเดิมนะฮะ พิมพ์นี้ไม่มีไฝนะครับคุณผู้ชม นะครับ พิมพ์นี้ไม่มีไฝคือไฝนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นะฮะ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไม่มีนะครับ แต่มีเม็ด คล้ายกับพิมพ์มีไฝนะฮะมีเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมต้องจำให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกทีนึงครับ เห็นครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ เป็นเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เส้นด้านล่างจะไม่มีนะฮะ จะไม่มีจุดวงกลมอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีขีดลงนะแล้วจุดวงกลมตรงนี้จะไม่มีนะครับเส้นนี้จะวิ่งขึ้นไปอยู่ตรงนี้ไม่มีนะครับ ผมเลยเรียกว่าพิมพ์ เกศเอียงรูปหล่อนะครับ เป็นความเรียกส่วนตัวนะครับคุณผู้ชม นะฮะ เนื้อดินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะครับคุณผู้ชม นะครับเห็นไหมครับเนื้อดินนะฮะเดี๋ยวซูมดินให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ดินค่อนข้างที่จะสวยนะครับเห็นไหมฮะ การหล่อนะฮะจะไม่มีตะไบนะครับคุณผู้ชม นะครับตะไบใต้ฐานนี้จะไม่มีนะครับจะหล่อบางนะฮะเห็นไหมครับ ครับ พิมพ์นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นพระที่อยู่ในจัดกลุ่มในเมตตามหานิยมนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็เลยสะสมมาเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม นะครับ นะฮะ แบบชัดๆนะครับ เนื้อผิวนะครับยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเอ้ย เดี๋ยวจะดูไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็อธิบายให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ และมีไฝอยู่ตรงไหนนะครับ คุณผู้ชมเห็นเม็ดนี้ไหมครับ มีไฝนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฝเห็นไหมครับ นี่นะฮะคือจุดของพิมพ์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับช่องไอ้งั่งแท้นะครับ สวัสดีครับ